โอ้โห วันนี้ สอง มกราคมขอให้เป็นเศรษฐีรางวัลที่ หนึ่ง ทุกๆท่านเลยนะครับ เป็นเศรษฐียามบ่ายทุกๆคนเลยนะครับต้อนรับปีใหม่เป็นของขวัญปีใหม่แล้วกันนะครับ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้ สอง มกราคมเนาะ เป็นวันดีอีก หนึ่ง วันเลยนะครับอ่าเป็นมหาเศรษฐียามบ่ายนะครับ ไม่ว่าจะ หก ล้าน สิบสอง ล้าน สิบแปด ล้าน สามสิบ ล้าน ร้อยล้าน ขอให้เป็นของขวัญไปสู่ทุกๆท่านเลยนะครับ จะทำอะไรก็สำเร็จโดยฉับพลันทันใจ เงินทองคล่องมือเงินทองคล่องตัว ปีนี้ดีที่สุด ดีตลอดปีนะครับ ทุกชั่วโมง เอาง่ายๆเลยทุกวินาที ทุกนาที ทุกชั่วโมงนะครับ ทุกวันทุกคืน ทุกเดือน ทั้งปีดีที่สุดนะครับ ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้อีกแล้วนะครับอ่าไม่เจ็บไม่จนนะครับ เดินทางไปไหนปลอดภัยนะครับ เงินทองคล่องมือไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินใครเขานะครับ มีแต่กัลยาณมิตรนะครับ มีแต่อ่าคนอุปถัมภ์ค้ำจุนตลอดเวลานะครับ เดินทางไปไหนมาไหนนะครับ ก็ราบรื่นทุกประการนะครับ เงินทองหาง่ายนะครับ เศรษฐกิจมันจะแย่ช่างหัวมัน ขอให้เศรษฐกิจในตัวเราดีแค่นั้นเองนะครับอ่ะโชคดีมีความสุขนะครับ ใครว่างก็มาขอบารมีปู่ย่าได้ที่เรือนเศรษฐีนาคราชลพบุรี มาแค่ตัว มาแค่ใจศรัทธาเงินทองไม่ต้องเอามา มาแล้วขอให้มีกำลังใจกลับไปในการดำเนินชีวิตต่อไปแล้วกันอ่ะโชคดีมีความสุขจากผมบอยเศรษฐีนาคราชครับ